ลุยเลยลุยเลยไปลุยเลยลุยเลยลุยเลย
ใหม่
ไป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 
กินข้าวยัง
Happy New Year Happy New Year
ตัวหลุดข้างหลัง
ครับ Happy New ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
พี่มองกูไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไม่มาอีก
หม่องไปเที่ยวนี่
เวลาเต็มทุกวินาทีเลยนะมัด
ใช่
เนี่ยเพื่อนผมก็ชวนผมออกไปอยู่เนี่ย
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวหลังรีประชุมนะครับ ที่แลนแดงนะครับ
หลังลีใช่ไหม
หลังรีครับมาเลยครับแลนแดงมาก่อนเลยนะครับอย่าให้แบบนาน
มีแบบประชุมออนไลน์ไหม
มาก่อนรีครับมาก่อนรีประชุมออนไลน์เดี๋ยว
พี่หรือคิดถึงน้องชายพี่
ประชุมออนไลน์เข้าผ่านซูมอย่างเงี้ย
พี่ชายผมอะ
ไปประชุมตกปลาไหม
ชุมตกปลาเฮียเลยเรามีคนไปแอบฟังอีกไอ้สัตว์
บวกหนึ่งบวกหนึ่งประชุมที่ตกปลาบวกหนึ่ง
ไม่เอาเงี้ยมีพวกรู้ดีแม่งมีพวกคนในเมืองไม่ชอบแอบฟัง
วันนั้นแม่งคนแอบฟัง
แต่แม่งล่องหนนี่เฮีย
ไม่แถวที่ตกปลาแต่เราขึ้นไปบนเขาไงยังไม่ต้องตกอ่ะ
โอ้ยอย่าเลยพี่มันก็นั่นแหละ รู้อยู่
มัน
แล้วมันจะมีค่าอะไรถ้าพี่ไม่ได้ยืนตกอ่ะ
เอ้ยอย่าไปตกอย่าไปประชุมตรงนั้นเลยอันตรายมันมีมันหายตัวได้
รู้อยู่มันรู้อยู่
นารุโตะเยอะหรอตอนนั้นนารุโตะเยอะหรอนินจาเยอะหรอ
ถูก
โอ้ถ้าวิชานารูโตะมันตาไฟดูก็ได้อะจริงอ่ะ
เออ ตาไฟก็จบแล้ว
วิชานารูโตะอะ
สรุปสุดท้ายแล้ว
ก็นั้นปิดเสียงคุยใช่ไหมแล้วมันก็เดินมาฟัง
อ๋อเออว่ะถ้าปิดเสียงคุยแม่งเดินมาฟัง
แต่จริงมันเดินมาฟังเฉยๆมันก็เนียนนะเว้ยแต่
มันไปกดตกปลา
เสียดายเวลาเออ
อยากมีราย
ไม่คุ้มไงมัน
อยากมีรายได้อยากมีรายได้
อยากมีรายได้ด้วย ชาวบ้านก็อยากเป็นรายได้ก็อยากมี
ฟังได้เอาปลามาด้วยเฮีย
จบ airdrop มีใครไปคอมมูไหมไปตีเล่นๆมีป่ะ
จะเริ่มแล้วจะเริ่ม
เอาไปดิไปดิไปดิสักเกมสักเกม
อย่างนี้ก็ต้อง
ไปกันทุกวันอ่ะ
สิบชวนฮึกเหิม
เจอข้างนอกจบ
เฮ้ย
airdrop
เฮียป๋า
สตาร์คอมมู
รันจัด
มาไอ้โฟกัส
โฟคิงคอมมู
โฟคิง
รอ
นี่ด่าอยู่ไอ้กล้วยไปทิ้งอย่างไกลอ่ะ
ไป
นี่แก๊งอ่ะแก๊งเดียว
รอเดี๋ยวมายังไม่สั่ง
เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
เอามาแค่แก๊งเดียวก็ดีแล้ว
ลุยเลยลุยเลยไปลุยเลยลุยเลยลุยเลย
ใหม่
ไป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 
กินข้าวยัง
Happy New Year Happy New Year
ตัวหลุดข้างหลัง
ครับ Happy New
ฝีมือยังเหมือนเดิมนะครับฝีมือยังเหมือนเดิมนะครับฝีมือยังเหมือนเดิมนะฝีมือยังเหมือนเดิมนะ เอาไอ้เหี้ยถีบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายไอ้เหี้ย
ตาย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 
ตาย
เหลือหนึ่ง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 เขาชุบอยู่เหลือหนึ่ง
เอ้ยรอชุบได้นะ
โอ้ตาลุง
ตามมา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 
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ตึงยังวะ
ไอถุงเอาหมดว่ะถุงเอาหมด
ตึงยังวะ เฮ้ย ตึงยังวะ
หมดไอถุงเอาหมด
บอกเลยนะ
เฮ้ย
ที่พี่แทงหนนอ่ะพี่ตั้งใจนะพี่พูดเลย พี่ดูไม่ออก
ตึงยังวะ
ไม่ออกมันใส่กระเป๋าเลยเมื่อวาน
ใส่มันใส่แล้วมันเป็นกระโปรงขาวๆเป็นอะไรคือแบบกูมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่สีขาวอ่ะ
พี่ต้องใส่ชุดกล้วยอะพี่
ผู้หญิง
จงใจแทงอ่ะพูดตรงๆเลย
มันมีผู้หญิงแก๊งอื่นด้วยที่แบบทรงคล้ายๆถนน
ผมมันปิดก่อไงผมพี่อะ
ป๋าชวนไปสตาร์คอมมูแล้ว
ไปสตาร์คอมมูนิตี้ไทยแลนด์10
ประชุมตอนไหนอ่ะ
หลังดีหลังดี
ครับ
แต่คนเข้าแก๊งก็น้องมันก็ทักมานะน้อง น้องใครชื่อว่าท็อปท็อปแท็บอะ
เออประมาณ 4 ทุ่ม 10น่าจะเข้าได้นะ
ว่าไงว่าไง
น้องมันอะ แต่ไม่ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
ขอบคุณครับ
Happy New Year ครับ ปีใหม่ครับ
Happy New Year ครับ
เล่นต้องนานกูมาแล้วกู
ไม่รู้เลยจะยืนตรงไหนเนี่ย
พี่ลิวัฒน์
ว่าไงว่าไง
พี่ลิวัฒน์มา
กลุ่มเราเหลือกี่คน
บ้านลานบ้านลาน
กลุ่ม
ไป
หนึ่ง
เราละสาม
ไม้เอก
ไอโบอยู่ไหนอะ
เอนี่ครับเอนี่ครับเอนี่เอ
ทางนี้ครับทางนี้
ไอโบอยู่ไหนอะ
ไม่โบไม่ได้อยู่กลุ่มเรา
อ๋อ
ลืมชื่อพี่ลิวัฒน์
ไอจูนี่หว่า
เราขาดใครไปหนึ่งไออโลนขาดอโลน
ขาดจูครับ
ขาดพี่มองขาดพี่ลิฟ
ครับทำดีครับทำดีครับทุกคน ไป
แต่เรื่องคนเข้าแก๊งอ่ะอยากให้มาว่ามาดูมาเห็นหน้าก่อนนะมาสัมภาษณ์หน่อยนะเรื่องคนที่เอามาเข้าแก๊ง
ใช่ใช่
โฟกรีแอค
บอยนนท์เลยเบิร์กไอ้นนท์เลย
ยืนในเมืองกันแป๊บนึง
มีใครอยู่เมืองไหมมีคนอยู่เมืองไหม
กลับเข้ามาในแอร์ดรอปกัน
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.